สวัสดีครับสวัสดีจะ
สวัสดีครับ
เจอกับอาจารย์ยงอีกแล้วนะวันนี้วันนี้อยู่ที่
ครับ
ร้านเอกออดิโอซาว
ร้านเอกออดิโอซาวใช่ครับ
อ่า วันนี้มีอะไร present ผมเพราะว่า เอ่อนัดกันตอนบ่ายแต่ว่าเพิ่งว่างมาตอนนี้
อ่าครับก็วันนี้เดี๋ยวให้ พามาชมรถ Civic ตัว เอฟ บี
เอฟ บี
ใช่ครับที่เพิ่งเสร็จไป วันนี้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกคอนเซ็ปต์คร่าวๆก่อน เอฟ บี ตัวนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยคือทำอะไรบ้างอาจารย์ยง
จริงๆอันเนี้ยตอนแรกก็คือ step ก็คือทำตู้ sub ไปแล้วแต่รอบนี้เนี่ยมาเพิ่มเป็นฝาท้ายแล้วก็เพิ่มเป็นลำโพง
ครับ
Taurus เข้าไป
อ๋อจริงๆแล้วคันนี้จริงๆคือเคยทำรอบนึงแล้ว
ใช่ครับ
แต่ว่ายังไม่หนำใจใช่ไหม
ใช่ยังยังไม่สุดครับ
ยัง <laughs> ยังไม่สุดอ่ะอันเดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มจากไหนดีด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้ามีอะไรบ้างไหม
โอเค จริงๆด้านหน้า ตำแหน่งเดิมทุกอย่างนะครับด้านหน้าด้านหน้าก็จะไม่ค่อยเห็นอะไร
อ๋อแต่ว่าแต่ว่าไม่ไม่ไม่ได้เป็นไม่ได้เปลี่ยนลำโพงไม่ได้เปลี่ยนเลยใช่ไหม
เปลี่ยนครับก็คือประตูประตูหน้าเนี่ยก็เป็นของ Taurus ครับตอนนี้
อ๋อคู่หน้าเป็นเป็น Taurus เหมือนกัน
ใช่ครับแล้วก็เป็นตำแหน่งเดิม
เป็นรุ่นอะไรครับตัวนี้
ตัวนี้เป็นตัว Simple X ครับ
อ๋อ Simple X
ใช่ครับ
หกนิ้ว Simple X อ่าแล้วนี่ผมเห็นรู้สึกว่าจะมีเหน็บปีด้วยตัวนี้เป็นปีห้า band หรือเจ็ด band
ตัวนี้เป็นตัว ที ห้า Pro X ครับตัวนี้
ที ห้า Pro X แล้วทำไมไว้ตรงนี้ครับ
ใช่ครับ ก็คือจริงๆถ้าอย่างพวกกระบะเนี่ยมันจะมีตำแหน่งให้เราใส่ปีได้แต่ว่าพวกรถเก๋งเนี่ยมันจะไม่มีช่องปีทีนี้มันต้องอาจจะต้องเจาะแบบยึดตามพวกคอนโซลอะไรเลย
อ๋อ อันนี้อันนี้บอกเจ้าของรถเขายังเดี๋ยวเขาเห็นแล้วตกใจบอก
อันนี้ก็คือเราเราแจ้งเจ้าของรถแล้วครับว่าปีต้องไว้ตำแหน่งนี้เพื่อให้ปรับง่าย
อ๋อ โอเคโอเค อ่ะโอเคถัดมาปีแล้วเดี๋ยวอาจารย์ยงไปตรงนู้นได้ไหมฝั่งนู้นได้ไหมเดี๋ยวผมขอดูจอก่อนเริ่มจากจอเลยดีกว่าอันนี้เปลี่ยนเป็นจอ
ได้ครับ
Android ด้วยใช่ไหมครับ นี่นะฮะคุณผู้ชมอันนี้เราอยู่ในรถอันนี้เป็นจอเปลี่ยนเปลี่ยนจอด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับอันนี้ก็จะเป็นจอของลูกค้ามีมาให้อยู่แล้วก็คือเป็นจอ Android
อ๋อโอเคโอเค คือจริงๆ เอฟ บี ตัวนี้มันมันมันจะเป็นลำโพงกับช่องเอ่อเขาเรียกช่องแอร์ธรรมดาตรงนี้มันมันจะไม่มี ไม่มีเป็นจอ
ใช่ครับก็คือจะเป็นวิทยุแบบเล่นซีดีธรรมดาทั่วไปไม่มีจอ
อ๋อ
อันนี้ก็คือลูกค้าเขามีจอมาให้อยู่แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> เสียงเสียงอ่อนเลยไฟไหม้ไหม
ไปไหม
<laughs> เสียงอ่อนเลิกงานอ่ะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวลองลองลองเปิดจอให้ผมดูหน่อยได้ไหมครับ
โอเคเดี๋ยว
เผื่อพี่ๆใครใช้ เอฟ บี อยู่นะอยากจะเปลี่ยนจอเนี่ยอันนี้เราเรามี present อันนี้ต้องเปลี่ยนหน้ากากด้วยไหมมันเป็นหน้ากากตรงรุ่นปะ
จริงๆอันนี้อันนี้ตัวหน้ากากเนี่ยจริงๆมันรองรับเก้านิ้วแต่ว่าลูกค้าเนี่ยเขามีจอสิบนิ้วเขาก็เลยใส่ไปมันก็เลยอาจจะ
อืม เอามันแลล้นๆหน่อยใช่ไหมนี่นี่นี่เห็นไหม
ล้นนิดนึงแต่จริงๆถ้าเราต้องการให้แบบเนียนเนี่ยก็คือใส่เป็นจอเก้านิ้วไปใช่ครับ
อ๋อโอเคโอเคอ่ะอันนี้ก็คือเราสามารถเล่นแอปพลิเคชันเนี่ยผ่านฟังก์ชันพวกนี้ได้หมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับก็คือพอเป็น Android เนี่ยเราสามารถดูหนังฟังเพลงผ่าน YouTube พวกแอปต่างๆเนี่ยได้เลยครับ
อืมอืมโอเคแล้วก็นี่เห็นไหมปีที่จานยงติดตั้งเมื่อสักครู่นี้ก็จะอยู่ด้านนี้
อ่าครับ ใช่ครับ
โอเคแต่ไฮไลท์จริงๆของคันนี้เนี่ยมันอยู่ที่เอ
อ่ยู่ด้านหลังครับ
อ ด้านหลังใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวลองลองเปิด เปิดด้านหลังดู โอ้โห อะไรวะเนี่ยเดี๋ยว <laughs> ต้องใช้ไม้ค้ำมะเนี่ยต้องใช้ไม้ค้ำตลอดมะเนี่ย
อันนี้ต้องใช้ไม้ค้ำนิดนึงครับเพราะว่ามันหนัก
เหรอ
ใช่ครับฝามันจะค้ำไม่อยู่แล้วตอนนี้
โอ้คุณผู้ชมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผม present ด้านล่างก่อนด้านล่างนี้คือเขาเรียกว่าตู้อันนี้เป็นตู้ เอ่อ
เป็นตู้ตู้ sub ครับ
รู้แล้วแต่ว่าสูตรอะไร
อ๋ออันนี้เป็นตู้ตู้เปิดใช่ครับ
<laughs> ตู้เปิดเป็นตู้เปิดนะฮะ
ใช่ครับ
สิบนิ้วตู้เปิดอันนี้ก็คือคือจริงๆเนี่ยมาเนี่ยไม่มีตรงนี้เลยไม่มีด้านล่าง
ใช่ครับอันนี้เราก็ทำพื้นใหม่ทำตู้ใหม่แล้วก็ตู้เราก็หุ้มโฟมเพื่อให้มันกลืนกับตัวรถ
อ๋อ โอเคโอเค
แล้วก็ทำคอนเซปต์ไฟเป็นไฟแบบเจ็ดสีปรับสีได้ตามความชอบของลูกค้า
อันนี้อ๋อนี้ที่ที่เป็นแวบๆนี่ลูกค้า request มาถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
อ่าอันนี้ก็จะเป็นโลโก้ Ake Audio Sound นะครับ อันนี้เป็นแต่ว่า sub นี้ก็ลูกค้าเหน็บมาเอง
อีตัว sub เนี่ยก็เป็นของ Taurus ครับเป็นตัว
เอาเหรอ
ตัว หนึ่งห้าหก
เอาร้อยห้าหกเหรอแล้วโลโก้มันไปไหน
ใช่ครับ อ๋ออันนี้โลโก้มันอยู่ข้างในครับ
อ๋อ
ใช่ใช่
เออเออโลโก้อยู่ข้างในไม่เคยเห็นนะ
อ่าครับ
ผมผมไม่เคยเห็นแต่ว่าอ๋อนี่ถ้าจันยงบอกว่าเป็นของ Taurus ก็คือ Taurus ก็คือด้านหลังนี่เป็น sound ของ Taurus ทั้งคันเลยถูกไหมฮะ
ใช่นี่เป็นของ Taurus ทั้งคันเลยครับ
โอ้สวยจริงๆนะครับ นี่ได้ผม ดูนะตัวนี้น่าจะเป็น Ferrite
ใช่ครับอันนี้เฟอร์ไลท์
นี่ก็จะเป็น
แล้วก็ตัวที่หก Extreme
X Extreme
ใช่ครับ
Extreme เนี่ยก็คือถ้าเป็นพวกแบบ กลางแจ้งหรือว่าโล่งๆเนี่ยแม่งจัดอยู่แล้วเพราะตัวนี้คือตัวนี้เป็นกลวยเขาเรียกอะไรนะ
ใช่ครับ จริงตัวนี้เป็น phase
หัวจรวด
ใช่เป็นหัวจรวดเป็น phase bug ซึ่งมันจะ character มันคือมันจะพุ่งแล้วก็ฟังได้ไกลเพราะว่าตอนแรกคือลูกค้าเขาทำไปก็คือมีตู้
อ่า พุ่งอยู่แล้ว อ่า
sub แล้วก็มีประตูหน้าตำแหน่งเดิมซึ่งเวลาเปิดฟังนอกรถเนี่ยเออตำแหน่งเดิมเนี่ยมัน
มันไม่มันไม่ไม่ไม่ถึง
มันจะจมนิดนึงทีนี้ก็เลยมาเพิ่มฝาท้ายเพื่อให้ฟังนอกรถเนี่ยได้ไกลขึ้นชัดขึ้น
อ่า โอ้สุดยอดสุดยอดอ่าเดี๋ยวดูนี่นะตัวนี้ อ๋อไอเนี่ยตรงนี้จริงๆเนี่ยตรงนี้เราปั้นใหม่เลยถูกไหมไอขอบตรงเนี้ยเนี่ย
ใช่ครับอันนี้เราเราปั้นใหม่ทั้งชิ้นเลยครับก็คือใช้ตัวฐานเนี่ยเป็นตัวตัวเดิมเพื่อให้มันเข้ารูปตามเดิมของตัวรถแล้วก็เราสร้างไอตัวโครงสร้างเนี่ยขึ้นมาใหม่ก็คือเป็นไม้ก็คือแข็งแรง
ครับ อ่า โอ้หล่อมากแล้วอันนี้ใช้เวลานานไหมจันยง
อันนี้สองวันครับ
สองวันเสร็จ
ใช่ครับสองวันเสร็จ
สองวันข้างล่างด้วย
เออข้างล่างข้างล่าง <laughs> ข้างล่างไม่ไม่
<laughs> ข้างล่าง ไม่เกี่ยวนะ
ไม่เกี่ยวใช่ครับ
ถ้าใครอยากทำงานไวต้องไปอาร์มซาวสารพีนะ
ตามเตาสารพี
อ๋อโอเคอันนี้เราก็อยู่หน้าร้านเลยเสียงรถอาจจะดังนิดหน่อยแล้วตัวนี้ตัวนี้ก็คือเป็นเป็นไม้หรือว่าเป็นอะคริลิกครับเนี่ยอาจารย์ยง
อันนี้ก็เป็นไม้แล้วก็เสริมด้วยอะคริลิกด้านในเพื่อให้มันดูมีมิติยิ่งขึ้นครับ ใช่ครับ
อ๋อโอเคนี่ก็เป็นคอนเซปต์เดิมนะดำแดง
ใช่ดำ
ดำแดงเทา
ใช่ดำเออสีเงิน
อ่า
แล้วก็เราก็ back ด้วยตะแกรงเพื่อกันเวลาแบบใช้งานแล้วมันไม่ไปโดนตัวหน้าดอกอะไรเนี่ย
อ่าโอเคโอเคสุดยอดสุดยอดนะผมว่าใครที่ ใช้รถรุ่นนี้เป็นพวกรถรถเก๋งเนี่ย ถ้าดูเป็นแนวทางเนี่ยก็คือโอเคเลยตัวนี้เนี่ยผมบอกเลยว่า sound concept เนี่ยไม่แพง
อ่าใช่ครับ
ไม่แพงแถมลั่นด้วย
ใช่ครับ
ลั่นไหม
จริงอันนี้ลั่นเลยครับ
เอา
เสียงดีด้วย
อย่าโกหกนะเอาดีๆลั่นไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ลองไปฟังดู
โอเค ลั่นแน่นอนอาจารย์ยงบอกลั่นแน่นอนนะครับ ก็เดี๋ยวมารอดูกันว่าจะลั่นไม่ลั่นนะ อันนี้อันนี้เดี๋ยว แล้วรู้สึกว่าพี่ก็จะมารับรถวันนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับวันนี้ลูกค้ารับรถครับก็คือจริงๆอย่างพวกรถเก๋งเนี่ยพออยู่ตำแหน่งฝาท้ายเนี่ยมันได้เปรียบอยู่แล้วก็คือไม่เหมือนพวกกระบะที่อยู่ในตำแหน่งเดิมซึ่งเวลาเราฟังท้ายรถเนี่ยเราไม่เห็นลำโพงเลยมันก็จะเป็นมุมเหมือนมุมอับ
เออ เออ อ่า ครับ
แต่อันนี้ก็คือมันก็โชว์แบบฟังไกลๆได้เลยชัดใช่ครับ
อ่าโอเคสำหรับงบประมาณเซ็ตเนี่ยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่อาจารย์ยง ถ้าถ้าทำ
จริงๆเซตนี้ถ้าถ้าแบบเริ่มต้นแบบไม่มีของเนี่ยอันนี้เพราะลูกค้ามีของมีไอมาบางส่วน
อ่า
ทีนี้ถ้าเริ่มแบบไม่มีของก็จริงๆสักสามสี่หมื่นก็อยู่
สามสี่หมื่นก็ได้ลั่นแน่นอน
ตัวนี้ ใช่ใช่ครับ
พร้อม sound concept เลยนะ
ใช่ครับ
อันนี้คือจริงๆ sound concept เนี่ยเราสามารถออกแบบตามโจทย์ลูกค้าได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นลูกค้า request มา
ใช่ครับก็คือ
อยากได้ไฟวิบวับ แล้วก็ เอ่อเขาเรียกว่าอยากได้แบบลั่นๆจัดๆเราก็จัดให้ได้
ใช่ใช่ครับคือจริงๆพวกพวกงานคอนเซปต์เนี่ยมันก็มีว่าบางทีลูกค้าก็ตามใจช่างช่างออกแบบยังไงผมก็ชอบแล้วก็มันก็จะมีแบบที่ลูกค้าต้องการลูกค้าก็
อ่า
request มาว่าอยากได้แบบไหนบ้างแล้วก็ทำตามที่ลูกค้าต้องการ
ครับ อ่า โอเค ผมว่าพี่ๆ น่าจะอยากฟังเสียงคันนี้ละ แต่ว่าเดี๋ยวจันยงบอกว่ามีเอ่ออะไรนะ รถอีกคันหนึ่งที่เป็นไฮไลท์
มีอีกคันหนึ่งใช่ครับ
ที่กำลังทำอยู่ เพราะว่าผมเห็นเนี่ยจันยงกำลังขึ้นหลังคาอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับก็
หลังคามันน่าจะผมเห็นอยู่แวบๆอะหลังคากำลังขึ้นอยู่
อ่า กำลังขึ้นขึ้นอยู่ครับ
อ่า คันไหนเดี๋ยวน่าจะน่าจะ Fortuner คันนี้แน่เลย
ใช่ใช่คันคันนี้ครับ
เดี๋ยวนะพาไปดูแวบๆหน่อยได้ไหมเอาแค่แบบ simple พอไม่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องดูเยอะเอาเดี๋ยวผมถ่าย
โอเคเดี๋ยวพาดูแบบคร่าวๆกัน
insert ให้ดูก็ได้
แต่คัน
โอ้ย
คันนี้ก็ชุดใหญ่เหมือนกันคันนี้
เอ้ยคันนี้ผมเคยถ่ายไปแล้วรอบนึงแต่ว่ายังไม่จบ
ใช่ครับ ลำนั้นยังไม่มีหลังคา
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
<laughs> ร้อนเลยนั่งกันร้อนเลย <laughs> หลังคาอ่ะอันนี้ให้ผมให้ดูคร่าวๆแต่ว่าผมจะไม่พูดเยอะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมากันอีอีกอี
เออเดี๋ยว
พี หนึ่ง
อี พี หนึ่งใช่ครับ
อ่ะ โอเคงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ๆไปฟังเสียงคันนี้ดีกว่า Civic เอฟ
โอเค
บี
เอฟ บีใช่ครับ
ใน ราคาที่ไม่เกิน ห้าหมื่น
ไม่เกินห้าหมื่นใช่
อ่ะเดี๋ยวมาดูกันโอเคงั้นเดี๋ยวไปฟังเสียงครับผม
So, so you think you can tell heaven from hell, blue skies from pain? Can you tell a green field from a cold steel rail? A smile from a Do you think you can tell? And did they get you to trade your heroes for ghosts? Hard at you for trees, hard out for a cool breeze, cold comfort for change. And did you exchange a walk-on part in the war for a lead role in a cage?